วาระห้าธันวามหาสมัย น้อมถวายพระพรชัยองค์ในหลวง ภักดีแนบแน่นในใจทุกดวง เลิกงามล่วงลุดิถีปีมงคล พระทรงธรรมนำทางสร้างความหวัง รวมพลังความเป็นไทยในทุกหน เพื่อความสุขของไพร่ฟ้าประชาชน บันดาลดลหลายศาสตร์ศิลป์ให้ถิ่นทอง คือศูนย์รวมดวงใจไทยทั้งชาติ ทำลงรัฐบำรุงราษฎร์ประกาศก้อง แผ่นดินธรรมนำเนื่องความเรืองรอง สารสายใยเชื่อมคล้องทุกผองไทย ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าพลตำรวจตรีสุคุณพรหมายน ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอ่างทอง พร้อมด้วยข้าราชการตำรวจกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอ่างทอง
ภูมิพลขอพระองค์ทรงพระเจริญ